รีวิวไก่ตันหนึ่งบาท vs เก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวมาดูกันแบบไหนจะคุ้ม ตอนนี้อยู่ในร้าน DDEEDSHOP ร้านจดทะเบียนการค้าแล้วของแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องๆ วันนี้พี่จะมารีวิวให้ดูไก่ตันหนึ่งบาท vs เก้าสิบเก้า บาทแบบไหนมันจะคุ้มกว่ากัน ก็มาที่ Blox Fruits นะร้านพี่ก็มีสี่ map นะ ตอนนี้อยากให้เพิ่ม map ไหนก็บอกได้แล้วเดี๋ยวคลิปเนี้ยพี่จะแจกโค้ดด้วย คือพี่ไม่ได้บอกนะว่าจะแจกโค้ดแต่เดี๋ยวพี่แจกในคลิปเลย เอาเป็นว่าน้องๆดูคลิปไปนะ เดี๋ยวพี่มีโค้ดแจกมาเรามาสุ่ม blox fruit กันนะทุกคนไก่ตัน blox fruit ก็มีไก่ตันขายมีเผ่าวีสี่ขาย แล้วก็รับฟาร์มรับกด game pass กดผลปีศาจนะน้องๆมาจัดกันได้ ไก่ตันหนึ่งบาทก็คือการสุ่มหนึ่งบาทนะทุกคนจะอยู่ล่างสุดนี่เลยสุ่มไก่ตันบาทเดียวดูรีวิวได้ก็คือจะสุ่มทุกอย่างเลยนะทุกคนแต่จะเวลตันโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเราเราสุ่มค่าสิบก็น่าจะได้นะทุกคนมันไม่แพงมากนะไอไก่ตันบาทเดียวนี้เอาสักห้าสิบไปเลยอะทีเดียวไปเลยโอเคก็ได้ไก่ตันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะน้องๆเดี๋ยวไปเข้าเกมก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปรีวิวเก้าสิบเก้าบาทกันนะมันจะต่างกันแค่ไหน เข้าเกมมาแล้วนะทุกคนก็เวลตันจริงๆนะมีเงินอยู่เก้าแสนมีเงินม่วง สองหมื่นนะน้องๆเป็นเผ่า วี สาม นะทุกคนเผ่ามนุษย์ได้ไก่ตันเผ่า วี สาม มานะแล้วก็มีกีตาร์ด้วยนะครับส่วนหมัดนี่ไม่รู้ว่ามีหมัด god หรือเปล่านะแต่ว่าได้หมัดนี้มาเดี๋ยวต้องลองเอาไปใส่หมัด god ดูนะทุกคนแล้วก็มีผลแสงด้วยนะน้องๆแล้วก็ในคลังนะทุกคนก็มีดาบอะไรเพิ่มไหมมีผลแดงสองผลนะทุกคนแล้วก็มีผลพระด้วยนะน้องๆเออได้ผลพระมาก็คุ้มอยู่นะผลชาโดแล้วก็อันนี้ผล control นะทุกคนก็ประมาณนี้นะไก่ตันหนึ่งบาทก็เวลตันนะครับทุกคนการันตีเวลตันเลยใส่หกหมัดไม่รู้ว่าไปทางไหนอ่ะอยากไปใส่ให้ดูว่ามันมีหรือเปล่าโอ้แต่น่าจะไกลว่ะโอเคเอาเป็นว่าไม่ใส่หกหมัดโชว์แล้วกันไม่รู้ว่ามันมีหกหมัดหรือเปล่าแต่ของมันเยอะนะคิดว่าน่าจะมีหกหมัดโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวไก่ตันเก้าสิบเก้าบาทกันเลยนะทุกคนจะเป็นซื้อได้เลยนะเดี๋ยวมาจัดไก่ตันเก้าสิบเก้าบาทกันเลยนะทุกคนไหนว่าเก้าสิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าบาทเอาเลยแล้วนี่นะทุกคนเก้าสิบเก้าบาทนะเดี๋ยวเรามาจัดกันเลยก็คือไก่ตันโมจิตื่นดาบคู่สมอเรือนะทุกคนหกหมัดเลเวลตันนี่เลยนะทุกคนดาบคู่สมอเรือโมจิตื่นเดี๋ยวเรื่องอื่นเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่ามันจะได้ของอะไรประมาณไหนโอเคเราซื้อเลยไปได้ไก่ตันเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยวไปเข้าเกมกัน
A few moments later.
เข้าเกมมาแล้วนะทุกคนก็เลเวลตันจริงๆนะครับแล้วก็มีเงินยี่สิบเจ็ดล้านนะเงินโคตรเยอะเงินม่วง เจ็ดหมื่น เดี๋ยวเอาไปทำเผ่า วี สี่ ได้เลยนะทุกคนแล้วก็เป็นไก่ วี สาม ด้วยนะครับเผ่ามนุษย์นะน้องๆมีหมัด god นะครับมีโมจินะครับผลตื่นไม้ตื่นด้วยนะทุกคนนี่โมจิตื่นแล้วก็มีสมอเรือฟาร์มาร์มาแล้วด้วยแล้วก็มีดาบคู่นะครับมีเคียวนะทุกคนเฮ้ยดาบคู่ฟาร์มาร์ยังฟาร์มาร์แล้วด้วยนะน้องๆแล้วก็มีดาบเอ้ยอันนี้เขาเรียกว่าดาบโยรุจิ๋วนะทุกคนเฮ้ยโยรุจิ๋วนี่หายากนะน้องๆนี่นะครับมีโยรุจิ๋วด้วยแล้วก็มีดาบทั่วไปนะทุกคนแล้วก็โอ้โห ผลโคตรเยอะนะทุกคนมีผลโมจิอีกอันนึงเลยอ่ะเอาไปขายได้เลยนะน้องๆแล้วก็มีผลทีเล็กด้วยนะทุกคนแล้วก็ผลกาวิตี้ด้วยนะแล้วก็ผลไก่แล้วทั่วไปโอ้โหคุ้มจัดมีกระจกแล้วด้วยนะทุกคนคิดว่าอาจจะเอาไปทำเผ่า วี สี่ ได้เลยนะทุกคนเพราะว่าเงินม่วงเนี่ยเจ็ดหมื่นกว่าเลยนะเก้าสิบเก้าบาทก็ประมาณนี้นะทุกคนคือตามของที่เขาบอกไว้เลยนะครับแถมมีเงินม่วงพร้อมเอาไปทำเผ่า วี สี่ ด้วยคุ้มจัดนะทุกคนก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับไก่ตันเก้าสิบเก้าบาทเดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวไก่ตันแบบอื่นอีกหรืออยากให้ทำไก่อะไรก็คอมเมนต์บอกได้โอเคเดี๋ยวพี่จะไปแจกโค้ดที่บอกเอาไว้ตอนต้นคลิปใครที่รออยู่เนี่ยเดี๋ยวรอใส่โค้ดเลย มาตรงเติมเงินนะทุกคนแล้วก็เวลาเราจะซื้อไก่ตันเนี่ยแล้วก็เติมเครดิตใช้ซองอั่งเปาเติมนะใครเติมไม่เป็นก็ดูวิธีเติมตรงนี้ได้เลยแต่เดี๋ยวแจกโค้ดนะทุกคนเลือกเติมด้วยโค้ดหลังจากนั้นเอาโค้ดนี้ไปใส่นะน้องๆบอกก่อนว่าโค้ดมีจำนวนจำกัดนะรีบเอาใส่กันนะถ้าใครไม่ทันเนี่ยก็กดติดตามช่องพี่แล้วก็กดเปิดการแจ้งเตือนเอาไว้นะ DDEEDSHOP นะทุกคนไม่ใช่ร้านปลอมนะครับน้องๆแล้วก็ไปกดติดตามเพจด้วยเนี่ยขวาล่างมีเพจนะทุกคนเพจพี่ก็แจกโค้ดบ่อยนะน้องๆแจกบ่อยกว่าช่องพี่อีกนั้นไปกดติดตามเพจพี่ถ้าอยากได้โค้ดฟรีอันนี้ก็คือโค้ดนะทุกคนนี่นะครับแคปเลยอ่ะพี่ซูมให้เห็นใกล้ๆนี่นะครับโค้ดนี้นะทุกคนแล้วก็กดใช้ได้เลยนะจะได้เครดิตไปฟรีๆน้องๆก็สะสมเครดิตไปเรื่อยๆเพื่อไปซื้อไก่ก็ได้นะหรือว่าจะเอาไปสุ่มเลยก็แล้วแต่น้องๆเลยนะฝากร้านพี่ด้วยนะก็มีบริการหลายอย่างนะอยากให้เพิ่ม map ไหนมาก็บอกได้แล้วตอนนี้ก็มีแจกเทพตันด้วยนะทุกคนเออไปเล่นกันได้ที่หน้าเพจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะทุกคนร้าน DDEED SHOP เท่านั้นนะครับน้องๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าพี่จะเอาโค้ดมาแจกอีกกดติดตามเอาไว้ด้วยไปละครับบ๊ายบาย